ตอนนี้เราอยู่กับตัวปีปีโปเตโต้ทุกคนครับเป็นตัว Animal Brainrot นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสุ่มดูแล้วกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างพวกนาย
เย้เฮ้
ขอตัวดังๆนะอย่างทุงทุงทุงหรือไม่ก็ทาราเล่โรทาราล่า
มาเราลองมากดคนละทีก่อนพวกนายดูซิจะได้ตัวอะไรตัวแรกนะ
โลเลย
อุ้ยโอ้โหฉันได้มาเป็นบูลูซินี่บานานินี
ฉันได้ปีปีโปเตโต้ตัวเดิมเลย
ถ้าได้อะไรเลยกินเตอะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนมันได้ใช่ไหมทุกคนนะลองดูลองใส่1 ใน 500นะของฉันนี่ไงตัวนี้ฉันได้มา และประเด็นคือเราสามารถฟังเสียงได้นะพวกนายนะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อน
Pullicini bananini moo moo moo.
ประมาณนั้นแหละทุกคนนะเสียงนี้แหละไอเอเลี่ยนนายลองบ้างสิ
Ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo elegante. Nel deserto, tanto caldo e vasto, due sandali giganti come un casto.
นึกว่าบทสวดเนี่ย
ฉันว่ามันเหมือนบ่นๆนะมันไม่ได้พูดชื่ออะไรขนาดนั้น
ชื่อมันอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
อันนี้พูดเนื้อเรื่องเลยไปเนี่ยถามจริง
มาทุกคนครับเดี๋ยวเราก็สุ่มไปเรื่อยแล้วกันถ้าเกิดว่าเราได้เจอตัวทีเด็ดเราค่อยมาโชว์กันแล้วกันเนาะทุกคน
ไม่อยากฟังของฉันด้วย
ของนายมันตัวเริ่มต้นอ่ะลองฟังดูก็ได้อ่ะ
Pipì potato hook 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 is una creatura casma che abita in selva magical wire zai batatis.
ไม่รู้จะมาฟังทำไมเนี่ยเสียงแบบนี้
เอาเวลาไปฟังอย่างอื่นดีกว่า
เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันไปเรื่อยๆได้เลยพวกนายลองกด auto roll ดิมาเสียเอ้ย auto roll ได้
เฮ้ย auto ฟรี
มาหูได้แบบตัวเมื่อกี้ตัวอะไรเราสุ่มไปเรื่อยๆก่อน1 ใน 25นะทุกคน1 ใน 4ได้ตัวที่เล่นได้แล้ว
ว่าจะได้1 ใน 1,000
ว้าว
1 ใน 1,000
โชว์เลยโชว์เลย1 ใน 1,000ไหนดู1 ใน 1,000พวกนายหน่อย
นี่ตัวนี้เลย
เฮ้ยอ่านชื่อซีเอเลียนชื่ออะไรเอ้ยตัวเดียวกันนี่พวกนาย
ราสเบอร์รี่นี่สุกปาปารีนี่อะไรอย่าง
โอ้โหถือว่าเป็นตัวที่หายากที่สุดแล้วตอนนี้สำหรับพวกเรา
เพิ่งสังเกตฉันได้1 ใน 700,000มาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ ตัวอะไรอ่ะ
ลีลาลีลาลีลา
แต่ของฉันนะมากสุดตอนนี้ที่ฉันมีนะคือ1 ใน 5,000 คือตัวนี้บริบริบิคัสดิดคัสแต่ในระหว่างที่เรา roll นั้นเราก็สามารถที่จะผ่อนคลายได้นะ นี่
มาโดนรับปีเลย
อาจจะมีสมบัติรอเราอยู่หรือเปล่าในส่องก่อนส่องก่อนอุ้ยสูงมากพวกนาย
กระโดดขึ้นมาเร็ว
มา
ตัวใหม่หรอ
1 ใน 800,000น่ะตัวกบยางอ่ะเจ้ากบ
อุ้ยตัวนั้นก็ดังนะกบยางล้อรถ
ตัวเด่นเลย
อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ผมถือครึ่งทางผมขอ roll หน่อยละกันนะเดี๋ยวจะไม่มีความคืบหน้านะ roll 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 ขอตัวดีๆหน่อยนะคะไม่เอาไม่เอาแมวกุ้งแล้วไม่เอา อุ้ยตัวนี้เอามาทำไมตัวเริ่มต้นอยากได้แบบทุงทุงทุงซาฮูเร
Tung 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 sahur.
เออมันระดับไหนอะเนี่ย
บรื้อบรื้อปาตาพิมก็อยากได้เหมือนกันน่ะมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเปลี่ยนจัวที่เราใช้บ้างอุ้ย1
Brr patapim.
ใน 500,000ก็มาแต่ตอนนี้ผมขอลองไปดูด้านบนก่อนละกันว่ามีอะไรไม่ว่าจะสูง
สยายปีก
แค่ไหนก็ไปถึง
สยายปีก
พวกนายไม่อยากลองมาเดินแบบฉันหรอตอนนี้ฉันอยู่บนฟ้าสูง
เออ
ฉันกำลังขึ้นไปอยู่อะตอนนี้
ตามไปเหมือนกัน
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับตรงนี้ อุ้ยเสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคือพอฉันมานั้น มันไม่มีอะไรนอกจากผู้สุดสวยที่เราได้ชม
และทางอย่างไกลเลย
เออวกวนจริงๆ
ไกลจริงไอ้ฉันเห็นใครตัวเหลืองๆวะนะ
ฉันเห็น
เอเลียนในลวกเลย
ไอ้ลวงแล้ วเป็นกรณีเลมอนโลโคโลโล
พวกนั้นไม่ต้องมาก็ได้นะไม่มีอะไรนะสุ่มก็ไม่ได้ดีขึ้นนะเท่าที่ฉันดูเนี่ย
โอเคงั้นสุ่มอยู่ข้างล่างดีกว่าเสียเวลาเดิน
เป้าหมายเราลองแบบว่าสุ่มให้ได้ครบทุกตัวไหมวันนี้จะถึงไหมจะครบไหม
อุ้ย
น่าจะยากอะเนี่ย
หลักล้านอะยากมากเลยอะตะกอบ
มีดวงให้เราเติมไหมล่ะมันจะมีคำว่า Luck Boost อยู่นะลองกดดูก่อน
ไอ้ลวกอ่ะลวกตัดตรงนั้น
พวกนายฉันสามารถเติม Luck Boost ได้ในราคา50
ว้า
โอ้ย
ว
อ่ะ
ราคามิตรภาพสุด
ดูซิว่าจะได้ตัวอะไรสลับ Luck Boost โอ้โห ชิมแปนซินี่บานานี่นี่มาแล้ว100,000
ๆลักบูธมันทีละครั้งเหรอเจ๊กบหรือว่าได้ตลอดไปอ่ะ
เออน่าสิน่าจะตลอดไปนะฉันว่านะดูดิมัน boost ตลอดเลย เนี่ย boost จน1 ใน 4เลยเป็นไงล่ะมาดูต่ออยากได้บรื้อบรื้อปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนพวกนายตอนแรกพวกนายบอกว่ามันน่าจะยากใช่ไหมที่เราจะได้ทุกตัว
ใช่
ดูด้านซ้ายสิ unlock all <laughs> โอ้โห 1,000 โรสบักเพื่อเอาทุกตัว
โอ้โห
โอ้ยนายจะเอาจริงเหรอจะกรอบ
เอากระบ้าแล้วจะขอสุ่มดีกว่านะมันน่าจะแพงไป1,000 Robux
แถมถึงไม่ได้ครบเราก็ไม่โกรธด้วยอะเนี่ย
ใช่เพราะตัวมันน้อยอยู่ เจ้าหนูทาโก้มาเป็นอาหารของฉันซะดี
แกมันก็แค่มะเขือเทศกระทิงเท่านั้นแหละ
ๆอย่าหนีฉันนะ
อยากได้ทุงทุงทุงซาฮูเรเรามาแข่งกันไหมล่ะใครจะได้ก่อน
Tung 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 sahur.
โอเค
ได้เลยได้เลย
ใครจะพร้อมโชว์ทุงทุงทุงก่อนตัวแรกนะตัวที่ดังที่สุดฉันว่าตัวนี้อ่ะระหว่างนี้ก็ไปหาอะไรทำก่อนนะทุกคนนะ <laughs> เราเปิดสุ่มไว้แต่ฉันอยากบอกเกมเขาอย่างหนึ่งนะเวลาเรา auto roll เนี่ยให้เอาสัญลักษณ์มันไปด้านอื่นได้ไหมไว้ตรงกลางนะมันมองไม่เห็นทางเลยจะเดินเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย
เอาไปไว้ที่เล็กๆสักที่หนึ่งได้ไหม
มันจะบังจอทำไมล่ะเนี่ย
อยากเห็นตอนสุ่มแล้วแบบว่าเห็นตัวละครไปด้วย
ปล่อยให้หน้าที่ของบังเป็นบังขายโรตีอย่างเดียวพอ เอางี้เรามาโชว์ก่อนว่าที่หายากสุดของเรานั้นคืออะไรมาเปลี่ยนตัวเลยหายากสุดอะเอามาโชว์เนี่ยแหละตัวหายากสุดชั้น1 ใน 500,000อุ้ยเอเลี่ยนคือกากสุดเลย
ใช่ ฉันอ่อนสุดแล้วฉันยังไม่มีหลักแสนเลย
ยีราฟกำนัน เจอกบลูฟี่ซะหน่อยเป็นไงโอ้โหไอ้พวกกระจอก
เอออย่างแย่เลย
สูดนิ้วเท้าเข้าไป
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเหอะไอ้วิญญาณกบโดนรถเหยียบ
สูดนิ้วเท้า
ว่าไงแล้วทำไมฉันรู้สึกเจ็บเองวะเนี่ย
เหมือนว่าตัวเองเลย
ไม่นะขอโทษครับบรรพบุรุษครับผมไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่คุณเฮ้ยแล้วนั่นคืออะไรอ่ะที่มันลอยๆด้านบนน่ะคืออะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอาจจะเป็นรูปปั้นเฉยๆเปล่า
อ๋อเป็นตัวหายากนั่นไงมันเขียนอยู่ว่าหนึ่งในอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เฮ้ย
อุ้ย
รวมกี่ตัวแล้วนั่น
สุ่มต่อทุกคนครับจังหวะนี้ไปหาอะไรทำต่อละกันนะครับสุ่มไปจังหวะที่เรากำลัง auto ทุกคนครับเดี๋ยวผมเติมเสริมหน่อยละกันนะ fast roll นะจะได้แบบเร็วๆนะได้ตัวเร็วๆแต่เกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะราคา Robux นี่มีจะภาพมากเลยนะเว้ย50เองอะ fast roll
เฮ้ยก็ไม่แพงเท่าไหร่
วาย
ก็ดูจากคุณภาพ map ก็ไม่แพงนั่นแหละดีแล้ว <laughs> ฉันมีอยู่4ตัวที่ฉันอยากได้คือทุงทุงทุงซาฮัวเรอตาลาเลโลตาลาล่าบอมบอดีโลคอโคดีโลปลื้อ
Tung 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 sahur. Trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo.
ปลื้อปาตาปิมนี่แหละที่ฉันอยากได้
Brr brr patapim.
ปาดาปิมนี่มันตัวอะไรอ่ะ
ตัวเท้าใหญ่ไงเอเลี่ยนนี่เป็นเหมือนอยู่ในป่านะ
บรึบรึ skibidi dop dop yes yes
คนละอัน
พวกนายเมื่อกี้จะได้ของดีมา
อันไหนลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนเลยลองเปลี่ยนเลย
เฮ้ยอะไร
บรึบัตพิม
Brr brr patapim.
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้นี่แหละตัวที่ฉันอยากได้เอเลี่ยนเจ้าเท้าโตเบ้อ เบ้อปาตาพิม
Brr brr patapim.
หนึ่งในเท่าไหร่อะฉลามมันบัง
1 ใน 1.5 ล้านน่ะ
ว้าวแสดงว่าตอนนี้ฉลามนั้นหายากสุดดี
ใช่ฉลามนำไปไกลเลย
Brr brr patapim.
บัตพิมพ์
หลังจากที่ผมนะครับไปสุ่มมาใช้เวลานานมากทุกคนนี่ก็ได้มาทุกตัวเลยนะครับผมเห็นไหมไม่มีการหลอกลวงและตัวที่ผมอยากได้ที่สุดทุงทุงทุงซาฮัวเรอก็ได้มาแล้วแน
Tung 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 sahur.
่
นี่นายได้มาจริงเหรอเนี่ยเจ้ากบ
เฮ้ยแปลกๆอะเนี่ยแปลกๆ
ได้ตัวนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่ากับได้ครบทุกตัวที่นายพูดนะเจ้ากบที่นายทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เอา
นายทำอะไรเพิ่มเติมปะเนี่ย
คนมันดวงจะดีคนมันใช้เวลาสุ่มนานนะเว้ยเนี่ยมันก็ต้องไม่แปลกถ้าเกิดว่าจะได้ทุกตัวเดี๋ยวดูซิมีนี่ตาลาเล่โลตาลาล่าก็มีว้าว
เฮ้
โอ้ย
ย
หายากกว่าทุงทุงอีกอะ1 ใน 10 ล้านเลย
ไอ้นี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
มันเป็นเรื่องปกตินะคือฉันทำบุญมาเยอะไง9วัด9วัด
มีการเติม Robux หรือเปล่า
ดูทุง ทุงซาหัว
Tung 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 sahur.
เฮ้ย
ราแบบคนรวย
ไม่กินนะไม่กิน
<laughs> กินอะไร
เนี่ยเดินไปแล้วมันมีเขม่าวควันนะเจ้ากบลองเดินดูดิ
อ๋อนี่เป็นกลิ่นคนรวยไม่ต้องแปลกใจหรอก
กลิ่นเหมือนตด
เออกินมาตอดแหละ
ไหนลองบอมบาร์ดิโลคอโคดิโลมีไหมเนี่ยทำไมไม่เห็นบอมบาร์ดี้เนี่ย
ไม่มีเหรอ
อ้าว
เอาโอ้ยนี่ไงมีอยู่ภาพมันเป็นแบบนี้เอ๊ะ
เฮ้ยกลายเป็น
ตัวแค่นี้เองอะ
เฮ้ยจระเข้ของเล่น
ประมาณนี้ทุกคนครับได้มาทุกโอ้ยนี่ไงมีอยู่เห็นแล้วนี่อันนี้แน
เฮ้ยอัน่นี้ของจริงอันนี้ของจริง
อันนี้คือบินลวกอ่ะบินต่ำจังเลย
เออทำไมไม่ให้แบบว่าขึ้นสูงหน่อยต้องกระโดด ถึงจะเห็นใน ระเบิดนะทุกคนที่ห้อยอยู่
อันนี้น่าจะยังไม่ออกจากรันเวย์นะจะกรอบฉันว่า
โอ้
ได้เลยงั้นฉัน take off ก่อนแหว
take off ไป
น มันไม่ขึ้นน่ะมันไม่ขึ้น
โอ้ย เจ้ากบช่วยดูหน่อยดิว่าหายากที่สุดนี่คือเท่าไหร่เออ
ไม่เลี่ยงเอ้ยนี่อันนี้น่าจะแบบหายากสุด
ว้ายอะไรเอ่ย
หนึ่งในอะไรเอ่ยที่เราดูก่อนหน้านี้ดู
โอ้โห
ฟิวชั่นหลายตัวมากเลยอ่ะมีทั้งทุงทุงมีทั้งกบยางทาราเล่ก็มี
ใช่ อันนี้น่าจะหายากสุดแล้วเพราะว่ามันอะไรเอ่ยไงส่วนที่เหลือมันมีตัวเลขนะครับ
<laughs> โอเคฉันรู้แล้วว่านายได้ครบทุกตัวเพราะอะไร
เออ
ก็เพราะสุ่มไงฉันสุ่มมานาน
เฮ้ยถ้าสุ่มมันจะมีตัว VP ได้ไงเล่า
เออนายขี้โม้
เอาก็ มันบั๊กหรือเปล่าเออบั๊กสุ่มได้นายจะคิดว่าฉันเติม Unlock All เหรอ
ใช่
เดี๋ยวลองกดให้ดูเลยไม่ได้เติมนี่ไงเห็นไหมมันยังมีให้เราเติมเลยเห็นไหม
นายโกหกไม่เนี่ยนะจะกรอบ
ไม่สน
ทุกคนดูดิทำไมฉลามไม่เล่นไม่เชื่อเลยอ่ะ
นายเติมแน่นอน
อะไรวะ
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน